สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายนของคนราศีพฤษภนะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังเราไม่ชอบก็กดข้ามไปได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ของคนราศีพฤษภเนาะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด3สำรับนะคะ ในการอ่านให้เนาะ เรามาเริ่มกันที่ในเรื่องของการงานนะคะ การงานประจำเดือนมิถุนายนนี้ของคนราศีพฤษภเป็นยังไง ต้องขออภัยนะคะที่คลิปต้องออกมาในรูปแบบประมาณนี้ เพราะว่า เรากลัวไม่มีเวลาทำให้แหละพูดตรงๆ กลัวไม่มีเวลาทำให้นะคะ ก็เลยรวบตึงมาแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูกันสิการงานของคนราศีพฤษภในเดือนนี้เป็นอย่างไร อยู่ในสภาวะกดดันมีการแข่งขันสูง สูงสุดๆไปเลย มีความเครียดนะคะ เกิดสภาวะความเครียดความกดดันบางอย่างนะคะ อาจจะเกิดจากการที่ คุณต้องทำงานตามเป้าให้ได้ คือแบบมันมีการแข่งขันบางอย่างในที่ทำงาน หรือคุณอาจจะแข่งกับคู่แข่งอื่น บริษัทอื่น หรือใครก็แล้วแต่ ที่เหมือนมันเป็นลักษณะของโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่ แล้วมันเกิดสภาวะความอึดอัดใจ ความเครียดนะคะ มันเกิดความเครียดความกังวล เพื่อที่จะทำหลายๆอย่างให้มันเข้าได้ตามเป้านะคะ มีสภาวะความเครียดแน่นอนแบบเหมือนหาทางออกไม่ได้ เนาะ เหมือนหาทางออกไม่ได้ เหมือนรู้สึกว่ามองไปทางไหนมันก็ตันไปหมดเลย แล้วตอนนี้คือแบบว่า มันเครียดจนแบบอยากพักผ่อนน่ะ เครียดจนอยากพักผ่อน เครียดจนรู้สึกว่าโห นี่เราพยายามขนาดเนี้ย ทำไมมันยังแบบ มันยังสู้ มันยังแข่ง มันยังเหนื่อย มันยังรู้สึกว่าแบบว่าคว้างานนี้เท่าไหร่มันก็ไม่ได้สักที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นฟีลเหมือนคนหมดไฟนะคะ มันจะเป็นฟีลเหมือนคนหมดไฟ คนที่รู้สึกว่าทำยังไงมันก็ไม่รู้สึกประสบความสำเร็จสักที ทำยังไงดี อะไรอย่างเงี้ย คู่แข่งค่อนข้าง อ่านเกมขาดนะคะ คู่แข่งของคุณเนี่ยอ่านเกมขาด เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวพอสมควร เขาค่อนข้างมีความเก่งกาจอยู่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการทำ OT พูดตรงๆ เดือนแห่งการทำ OT นะคะ โดนจับจ้องอยู่ตลอดเวลาจากผู้บังคับบัญชา ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในที่ทำงาน คุณจะโดนจับจ้อง โดนจับผิด โดนเฝ้าดูอะ มันไม่แปลกหรอกที่จะเกิดสภาวะแบบนี้ เพราะว่า บางทีอะ บางคนได้รับงานมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำงานเป็นทีมอะ ชิลๆสบายๆ แต่ว่าอันเนี้ยคนราศีพฤษภน่าจะอยู่ในจุดที่เป็นคนที่ต้องแบกรับ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะไม่เครียดขนาดนี้นะคะ มันจะไม่เครียดขนาดนี้ แล้วตัวคนพฤษภเองน่าจะไม่โดนเพ่งเล็งขนาดนี้ นั่นหมายความว่าคนพฤษภน่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีความสำคัญในโปรเจกต์หรือในงานนี้ หรือมีความกดดันในงานนี้เป็นตัวหลักๆ พอสมควร เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่เกิดการ จับจ้อง จ้องมองหรือเกิดจากการเกิดการแบบ จับผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจับตาดูคุณอยู่ตลอดแหละ เดือนนี้ก็โดนจับตาเนาะ โดนจับตานะคะ แต่ถามว่าคุณทำสำเร็จไหม คุณจะ ได้รับข่าวดี แต่ว่ามันเหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากๆ คุณอาจจะต้องแบบว่าอาศัยคนอื่นมาช่วย อาจจะแบบว่าดึงตัวคนโน้นคนนี้มาช่วย หรือในอีกนัยนึง คุณอาจจะ มีการไปพบปะ ขอความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่ง อาจจะมีการเจรจานะคะ เจรจาเพื่อที่จะแบบว่าหาข้อยุติ หาข้อยุติจะได้ไม่ต้องแบบว่าเกิดการปะทะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่แบบมันจะนำมาซึ่งสภาวะความเครียดที่มันไปได้ไกลกว่านี้ คือถ้าจะแก้ปัญหานี้ได้คือค่อยๆเจรจา คำว่าเจรจาคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการแก้ปัญหาของคุณในเดือนนี้ อย่าพยายามชน อย่าพยายามชนค่ะ อย่าดับเครื่องชน ให้ค่อยๆเจรจา ให้ เดือนนี้ให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักเข้าหา รู้จักเข้าหา รู้จักเข้าไปคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องไปศึกษาให้ดีว่าคู่แข่งของคุณเขาอ่อนเรื่องอะไร แต่เราบอกตรงนี้เลยว่าคู่แข่งของคุณเขาอ่อนเรื่องการเจรจาค่ะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่รู้จักเข้าหาผู้ใหญ่ คุณคือคนที่ถือไพ่เหนือกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของการงานในเดือนนี้แนะนำให้เข้าหาผู้ใหญ่ เจรจา แล้วก็รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนในเดือนนี้จำคำนี้ให้ดี เพราะว่านี่คือทางรอด หนึ่งทางที่จะไม่ต้องเครียดมากสำหรับคนราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ เรื่องของการงาน โอเค เรามาดูเรื่องการเงินกันต่อดีกว่า การเงินของคนราศีพฤษภในเดือนนี้เป็นอย่างไร อุ๊ย งานเครียดแล้วเงินก็ น้อย <laughs> เงินก็น้อยอะแก ท้อแท้ปะ ท้อแท้ดิ โอ้โห แผลพุนไปหมดเลยคนราศีพฤษภนะคะ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือน เคราะห์กรรม <laughs> ผ่านด่านเคราะห์นะคะ เป็นเดือนแห่งการลงมาต่อสู้ด่านเคราะห์ ด่านเคราะห์หลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าคุณก็มีเกณฑ์ มีโชคลาภเช่นเดียวกันนะคะ คือเงินที่มีเหลืออยู่เนี่ย มีค่อนข้างน้อย แล้วก็เกิดจากอะไรหลายๆอย่างนะคะ ระวังการถูกหักหลังในเรื่องของการเงิน ให้ดี เพราะการถูกหักหลังมักเกิดจากคนไว้ใจ คนสนิท คนใกล้ตัวนะคะ แต่ว่าเทวดาประจำตัวของคุณ หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ที่ดูแลรักษาคุณอยู่เนี่ย คือด้วยความที่เขาเห็นคุณมีความอุตสาหะพยายามในการหาเงิน คนราศีพฤษภเป็นคนที่ค่อนข้างพยายามหาเงิน แต่คือส่วนใหญ่อะ ถ้าจะประสบความสำเร็จต้องมีคนอื่นสนับสนุนแนะนำหรือเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่มีคนคอย support อยู่เบื้องหลัง คนราศีพฤษภค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆ กว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญ คือ เป็น เรื่องของเงินน่ะ จริงๆแล้วอะ คือมันแค่มีโชคลาภ คือนึกออกไหม คุณเหมือนคนกำลังจะจมน้ำ แล้วอยู่ดีๆมีคนโยนห่วงยางลงมา มีคนโยนห่วงยางลงมา เพราะว่ารู้สึกว่า แบบ เฮ้ย คนนี้มันมีความตั้งใจนะ มีความตั้งใจที่จะแบบพยายามว่ายเข้าฝั่ง พยายามว่ายเข้าฝั่ง โอเค งั้นฉันโยนห่วงยางให้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือแบบ มันเป็นลักษณะของการที่แบบโชคช่วยในช่วงเวลาที่มันคับขันจริงๆ เหมือนสมมุติว่าวันที่10หรือวันที่20คุณจะต้องจ่ายค่าอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ดีๆคุณก็มีโชคขึ้นมา มีโชคเข้ามาจัดการเรื่องของเงินในตรงนั้นนะคะ ที่เป็นภาระตรงนั้น ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบ คือจากที่คุณจะสะบักสะบอมอะ จากที่คุณจะสะบักสะบอมอะไรอย่างเงี้ย คุณก็มีอะไรมารองรับ ไม่ต้องให้เจ็บหนักมากนะคะ ก็อย่างน้อยก็ยังรู้สึกโล่งไปเปราะหนึ่งว่าชีวิตไม่ต้องหนักขนาดนั้น คืออย่างน้อยก็มีเบาะมารอง ไม่ต้องแบบโอ้โหกระแทกพื้นเต็มๆอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เรียกว่ามาช่วยในเฮือกสุดท้าย แทบ เกือบไม่ทันน่ะ <laughs> เกือบไม่ทันเวลาอะไรประมาณนั้นนะคะ เกือบไม่ทันเวลา เพราะถ้ามาไม่ทันเวลาคุณก็เฮือกสุดท้ายเช่นเดียวกัน การเงินนี่เรียกว่าฉิวเฉียดสุดๆไปเลยอ่ะ ฉิวเฉียดสุดๆไปเลยนะคะ ถ้ารู้ว่าจะโดนหักหลังเรื่องเงิน ถ้าวันนี้เรายังเตือนทันอยู่ก็ระมัดระวังให้ดีนะคะ การลงทุนการทำอะไรหลายๆอย่างที่เอาเงินหรือเอาสินทรัพย์ไปลงเนี่ยก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงอยู่มากๆเลยนะคะ โอเค เรามาดูกันซิ มาดูในเรื่องของความรักกันดีกว่า ความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมิถุนายนนี้ของคนราศีพฤษภเป็นยังไง เป็นอะไรที่ต้องอาศัยบุพเพอะ ถ้าเป็นคนโสดนะ คือต้องอาศัยบุพเพสันนิวาส อาศัยพรหมลิขิต อาศัยอะไรบุญกรรมอะ <laughs> ใช่จริงๆด้วย บางคนก็มีเกณฑ์ที่คนเก่านะคะ จะวนกลับมา พลังงานเก่า ซึ่งเรามองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ คนที่เคยรู้จัก คนที่มีวาสนาต่อกันมากกว่า คนที่มีวาสนาต่อกัน ก็อย่างที่บอกเนาะ ไพ่ที่อยู่บนหัวไพ่ใบนี้ก็คือ เป็นไพ่ดอกไม้นะคะ มีใครสักคนนึงเตรียมดอกไม้มาซ่อนไว้ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในความโชคร้ายหลายๆอย่าง ก็มีความโชคดี คือเหมือนทุกเรื่องงาน ทุกเรื่องเงิน แต่คุณก็ยังมีกำลังใจดีๆจากคำว่ารัก ฟังดูเลี่ยนๆเนาะ คุณก็มีกำลังใจดีๆจากคำว่ารัก คนที่รักอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถามว่า มันจะเกิดขึ้นง่ายๆไหมในเรื่องของความรัก ความรักครั้งนี้ไม่ใช่ความรักที่เป็นความรักแบบง่ายๆนะคะ มันเป็นความรักที่ต้องผ่านอุปสรรคอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคือฟ้ากำหนดมาแล้วให้คุณต้องมาเจอคนนี้ แต่คุณอาจจะต้องผ่านความรู้สึกเจ็บปวดก่อนหน้านี้มาก่อนคุณถึงจะมาเจอคนนี้ได้ เป็นด่านเคาะในเรื่องของความรักของคุณนะคะ ไปดูซีรีส์จีนเยอะๆนะ แล้วแกจะเข้าใจ <laughs> ไปผ่านด่านเคราะห์ในเรื่องของความรักมาก่อน คุณถึงจะสามารถสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะส่งคนคนนี้กลับมาให้คุณ คนนี้อาจจะเป็นคนในอดีต คนในอดีตที่แบบว่า โอ้โห คือ ไม่เคยรู้จักกันเลย แต่แบบวันดีคืนดีแบบว่าเดินผ่านกันหรือเจอกันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกเหมือนเจอเขามานาน รู้สึกเหมือนรู้จักเขามานาน แล้วแบบว่าอยากคุยด้วยต่อ รู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนผูกพันอะไรอย่างเงี้ย คุยด้วยคำสองคำแล้วรู้สึกแบบสนิทสนมอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ คุณจะมีความรู้สึกประมาณนี้ หรือบางทีเนี่ย รู้จักกันแค่อาทิตย์เดียวก็ชวนกันไปกินข้าวแล้ว กินข้าวจริงๆนะ หมายถึงกินข้าวจริงๆ คือพอมันเป็นพรหมลิขิตอะแก พอมันเป็นพรหมลิขิตอะ ถ้ามันถูกขีดมาแล้ว ยังไงมันก็ต้องเป็นคนนั้นอยู่ดี ต่อให้กว่าเราจะมาเจอเขาเราทุกข์แค่ไหน เราต้องอกหักมากี่ครั้งอะไรเงี้ย กว่าจะมาเจอเขาแล้วอะ วันนั้นน่ะ ฉันเชื่อว่าแกก็จะสุข ฉันก็เชื่อว่าแกก็จะลืมความทุกข์ที่แกเคยเจอความรักครั้งเก่าที่มันแย่ๆได้ เพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ทำให้แกมองโลกเปลี่ยนไปเลย มองโลกไปรู้สึกว่าโชคดีเนาะที่เราเจอเขา โชคดีเนาะที่ชีวิตนี้เราเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณคนที่ผ่านมาที่ทำให้ฉันรู้ว่าความรักที่มันห่วยๆเนี่ยมันเป็นยังไง พอฉันเจอคนนี้แล้วแบบหัวใจฉันบลิงก์เลย หัวใจฉันแบบว่าเบิกบานแบบวิงวิงไปหมดอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้ในวันนี้งานฉันจะยุ่งเงินฉันจะน้อย ฉันก็มีพลังงานจากความรักที่รอเติมเต็มฉันอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ มันเป็นความรักที่ค่อนข้างเป็นพลังบวก เพราะว่า คุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วในเรื่องของความรัก คือเจ็บช้ำแบบสุดๆไปเลย โดน คือคนพฤษภอะ เจอคนทำไม่ดีใส่ในเรื่องของความรัก ก็ยังรักเขาอยู่นะ ก็ยังรักเขาอยู่ คือแบบว่า มันเหมือนคน move on เป็นวงกลม พฤษภเป็นหนึ่งในราศีที่วนกลับไปคบแฟนเก่าเนี่ย เปอร์เซ็นต์สูงมาก เพราะอะไร เพราะพฤษภใจดีเกินไปเว้ย เพราะพฤษภใจดีเกินไป เพราะคิดว่าการให้โอกาสแล้วเขาจะเปลี่ยนไป การให้โอกาสคนนะ ถ้าแกให้ไม่ถูกคนมันก็ไม่เปลี่ยนนะ เอาจริงๆ แกต้องดูด้วยว่าคนคนนั้นน่ะเหมาะกับโอกาสที่เราจะให้เขาหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพฤษภเลิกเป็นคนใจดีกับคนที่ใจร้ายกับเรานะคะ แล้วก็คุณจะเจอคนที่ ฟ้าได้ขีดมาแล้วว่าคุณต้องเจอเขาและคุณจะคลั่งรักเขา เขาเองก็คลั่งรักคุณนะคะ ขอให้คนราศีพฤษภโชคดีค่ะ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรัก อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ไม่ตรงตามนั้นนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ